สิงหาพารักร้าว 8 คู่รักดาราประกาศเลิกแฟน รักนี้ไปต่อไม่ได้ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณไบร์ทนรภัทรพระเอกหนุ่มที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวคบสาวสวยนอกวงการนามว่าน้องมิ้น และที่ผ่านมาก็มีโมเมนต์ที่ทั้งคู่นั้นควงกันไปดินเนอร์และไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ แต่แล้วล่าสุดความรักของทั้งคู่นั้นที่เคยหวานกลับมาถึงทางตัน โดยหนุ่มไบร์ทได้ออกมาเล่าถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้ที่ไปต่อไม่ได้ผ่านทางรายการดัง พร้อมยังบอกอีกด้วยว่าเป็นการจบกันด้วยดี และยังเป็นพี่ชายที่แสนดีให้แน่นอน เอาเป็นว่าตอนนี้หนุ่มไบร์ทนั้น hurt หนักเลยทีเดียวครับ คุณแพรวานิชาพัฒน์ยังไม่ทันได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็โบกมือลากันไปซะแล้วสำหรับนักแสดงสาวคนเก่งแพรวานิชาพัฒน์ที่เพิ่งจะเปิดตัวว่าหัวใจมีหนุ่มนอกวงการจับจองมาพักใจทำยังไงก็ไม่ยอมเปิดหน้าแฟนหนุ่มให้ได้เห็นกันชัดๆสักทีแต่งานนี้ดูเหมือนว่ายังไม่ทันได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการความรักก็ล่มซะแล้วเพราะล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้โสดแล้วเลิกกับฝ่ายชายมาสักพักพร้อมบอกอีกด้วยว่า hurt หนักมากจบด้วยดีแต่เจ็บที่สุดขอโสดไปก่อนยังไม่รีบมีรักครั้งใหม่ต่อไปจะให้เพื่อนสแกนก่อนลั่นเลือกเองเจ็บเองตลอดเลย คุณแม็กวีรคณิตและสาวรุ่นน้องไดไดนฤมาศเป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่คบหากันมานานถึง3ปีล่าสุดได้ปิดฉากรักกันไปอีกคู่แล้วครับโดยหนุ่มแม็กนั้นได้ยอมรับว่าได้เลิกลากับอดีตแฟนสาวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก่อนวาเลนไทน์เป็นการจบกันด้วยดีส่วนสาเหตุเป็นเรื่องของเส้นทางชีวิตและเป้าหมายที่ต่างกันนั่นเองครับ คุณอุ้มลักขณาหลังจากที่คลุมเครือกันมาพักใจล่าสุดคู่รักของนักแสดงสาวคุณแม่สุดแซ่บอย่างสาวอุ้มลักขณาและอดีตสามีหนุ่มนักธุรกิจคุณบอลกฤษณะโดยที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ออกมายอมรับผิดแล้วว่าเจ้าตัวนั้นได้ทรยศต่อภรรยาและครอบครัวล่าสุดสาวอุ้มก็ได้ตัดสินใจปิดฉากรักกันลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือไว้เพียงความเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกเท่านั้นเอง คุณติชากันติชาเรียกได้ว่าจบความสัมพันธ์ในฐานะคนรักไปอีกคู่แล้วครับสำหรับนางแบบและนักแสดงสาวสุดแซ่บติชากันติชาและคุณนิกแฟนหนุ่มชาวสวิตเซอร์แลนด์หลังจากที่คบหาด้วยใจกันมานานกว่า4ปีแต่สุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่ได้จบกันด้วยดีด้วยเหตุผลที่ว่ามีแนวคิดทิศทางที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองล่ะครับ หนุ่มอาชิอาชิรวัตรและสาวมิย่าทองเจือที่เพิ่งเปิดตัวคบหากันได้ไม่ทันไรก็มีข่าวถูกโยงว่าเป็นคู่รักวัยทีนสะบั้นรักล่าสุดทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายชายก็ได้ออกมา confirm ชัดๆแล้วว่าทั้งคู่ได้ลดสถานะความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆเป็นการจบกันด้วยดีไม่มีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด คุณเพชรสหรัฐเรียกได้ว่าประกาศขาเตียงหักไปอีกคู่แล้วสำหรับนักร้องและนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังอย่างคุณเพชรสหรัฐกับแฟนสาวคุณนินิวนิพารัตน์ CEO น้ำปลาร้าที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังตัดสินใจอยู่กินด้วยกันมา2ปีพร้อมยังบอกอีกด้วยว่าทั้งคู่ได้คุยกันแล้วและจบกันด้วยดีนั่นเองล่ะครับ ปิดท้ายกันที่นางแบบสาวคุณมิวกี้ปายา ล่าสุดนั้นได้ออกมาเปิดเผยว่า เธอนั้นได้เลิกลากับแฟนฝรั่งที่เป็นเชฟและเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแล้ว โดยให้เหตุผลว่ามิวกี้เสียใจมากที่ความรักครั้งนี้ได้จบลงอีกครั้ง และมิวกี้พยายามยื้อให้ถึงที่สุด แต่รักครั้งนี้ทำให้เรียนรู้อีกครั้งว่า ความรักอย่างเดียวมันอาจไม่พอ มันต้องมาพร้อมกับความจริงใจและความซื่อสัตย์คุณมิวกี้ได้กล่าวเอาไว้นั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ